ครับสวัสดีครับผม วันนี้ว่างๆครับเป็นวัน อาทิตย์นะครับ ไม่ได้ไปทำงาน ช่วงนี้ไปไหนก็ลำบากครับโควิดระบาดนะครับ ยิ่งอยู่กรุงเทพนะครับ ทำมาหากินลำบากด้วยนะครับผม อยู่บ้าน กันไม่ค่อยออกบ้านกันนะครับ มีเวลาว่างวันนี้เลยพามาชมครับ เครื่องรางของขลัง ตะกรุด นะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็น นาฬิกาข้อมือนะครับแต่ว่า มีความคิดว่าอยากพกติดตัวก็เลยเอามาใส่กับ เปลี่ยนเป็น ใส่ในนาฬิกาแทนนะจะได้ผูกข้อมือไปไหนได้ครับนี่ฮะ ครับอันนี้เป็นนางกวักครับสายก็จะมีนางกวักแล้วก็เป็นสิงห์ นี่ฮะ สำหรับคนที่ชอบนะครับ ใส่แทนนาฬิกาได้เลยครับ นางกวักครับ เรามีนาฬิกาเก่าๆนาฬิกาเก่าๆนะครับไม่ได้ใช้นะครับถอดเครื่องออกครับ แล้วก็หาวิธีเลี่ยมกันน้ำนะครับนี่ทำเองนะถ้าเกิดศึกษาดีๆทำเองได้ นี่อีกเรือนนะครับอันนี้เป็นตะกรุด ใบลานนะครับ นี่ พกติดตัวไปไหนได้หมดครับ ไม่ต้องไปแขวนคอครับใส่ที่ข้อมือได้เลยฮะนี่เป็น ใส่แทนนาฬิกาได้เลยครับนี่ ครับใครที่มีนาฬิกาเก่าๆครับ อันนี้เป็นสิงห์ เป็นสิงห์ครับ สิงห์ก็ใส่ได้หาบล็อกของนาฬิกาที่กว้างหน่อยนะครับลึก ความลึกให้หนาหน่อย นะครับผม แล้วก็เลี่ยมกันน้ำ นี่เป็นสิงห์หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมครับเกจิชื่อดังของวัดไผ่ล้อมนครปฐมครับ นี่นาฬิกาปกติครับ ถอดเครื่องออกนะครับ แล้วก็ เลี่ยมกันน้ำ แล้วก็แต่งขอบนะครับยัดเข้าไป แค่นี้ใช้ได้สำหรับคนที่ชอบนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนครับเลยมา อัปเดต เครื่องรางของขลังให้ดูอันนี้ตะกรุดครับ นี่ตะกรุด หลวงพ่อสงวน วัดบึงลำนะครับ อันนี้มีที่มาที่ไปครับ เกจิดังของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ วัดบึงลำครับ นี่ ถ้าศึกษาคนศึกษาเรื่องพระจะรู้นะ ไอ้นี่ผมเลี่ยมกันไม่ให้ได้มันขาดครับเพราะว่ามันผุ ไอ้นี่น่าจะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับ เป็นลายจระเข้ขบฟันครับ คนเซียนเป็นเซียนพระหรือเป็นคนที่ชอบนะศึกษาจะรู้ครับ บางคนบอกว่าจะรู้ได้ไงเป็นหลวงพ่ออะไรเพราะว่ามันเก่ามากครับเนี่ย ได้ใส่สิญจน์ที่ถักไว้ผุหมดแล้วครับ เขาดูตรงนะฮะสัญลักษณ์ คือลายถักของเชือกครับผม ไอ้นี่ฮะ จะมีหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับแล้วก็หลวงปู่ศุขครับมีสองเกจิ แล้วก็ดูความเก่านะครับดูตะกั่วครับ อันนี้ถึงยุคครับเนี่ย มันผุหมดแล้วผมเลยเลี่ยมไว้นะครับ นี่ดอกหลายตังนะครับ แต่ผมไม่ได้เช่านะครับเพื่อนฝูงเขาให้มาหรือไม่ก็เอาของไปแลกนะครับเนี่ย ตะกรุด รู้สึกจะมีอยู่สองดอกครับมีดอกเล็กอีกดอกหนึ่งอันนี้ผมใช้ นี่ฮะนี่ฮะอันนี้ยิ่งสวยฮะ อันนี้ประมาณนิ้ว ครึ่งครับนิ้วครึ่ง นี่ฮะเห็นลายไหมฮะ ของเลียนแบบเยอะครับอันนี้ ดูแล้วไม่น่าจะเลียนแบบนะครับเพราะว่าความเก่านะครับ ผมเคยเจอของเลียนแบบผมแกะดูครับ ข้างในเป็นตะกั่วแต่ข้างนอก แต่ข้างในไม่ได้จานนะครับไม่มีรอยจานอะไรเลย นี้ไม่กล้าแกะครับดูความเก่าอะไรแล้วไม่แกะ อันนี้น่าจะแท้อยู่ครับ แล้วก็มี นี่ฮะนี่เครื่องรางของขลังนี่เป็นพวกตะกรุดอันนี้ตะกรุดนี่ เป็นตะกรุดโบราณครับ อันนี้ผุหมดแล้วฮะนี่เป็นของกรุนะฮะอยู่ในกรุ เห็นไหม ตะกรุดอยู่ในกรุเลยนะครับเนี่ย สภาพไม่ค่อยสมบูรณ์เป็นชินนะฮะเป็นชินเนื้อชิน ฮะเนี่ย ครับ คนที่ชอบพุทธคุณนะครับ ก็จะชอบสะสมพวกนี้ผมชอบพวกนี้นะฮะเลยต้องสะสมไป นะครับอันนี้ชินราชครับ ชินราชพิมพ์แต่งนะครับ อินโดจีนครับ มีโค้ดครับ แต่ดูโค้ดผมก็ไม่แน่ใจว่าจะแท้หรือเปล่า นี่ฮะถอดได้สาม 3 ชิ้นนะครับเนี่ย ฝีมือนะครับการแต่งของคนที่แต่งชินราชนะ ตามประวัติแล้วเขาจะเอา พระที่ไม่สวยนะมาแต่งนะครับ มาแต่งนะครับแล้วก็ ปกตินี่โค้ด ผมเข้าใจว่าโค้ดน่ะน่าจะเป็นโค้ดใหม่ที่เขาต่อขึ้นทีหลังนะครับ นะฮะ เพื่อที่จะ เอาไปขายให้ได้ราคานะสำหรับคนที่เล่นทาง เขาเรียกว่าอะไร ผมนี่ชอบพุทธคุณมากกว่านะครับ ไม่ได้เล่นทางธุรกิจหรือไม่ก็ นะฮะเอาผ้าไปขายอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ฮะสวยครับ ฝีมือการแต่งครับเนี่ย อินโดจีนนะครับเขาเรียกว่า อินโดจีนนะมี3 ชิ้นนะ มีซุ้มแล้วก็มีองค์พระแล้วก็มีฐานครับเนี่ยฮะ ขอแค่3 ชิ้นครับ นี่สวยครับ เสียดายที่ว่าโค้ดนะฮะ ผมไปศึกษามา เหมือนว่าจะไม่โค้ดจะเป็นโค้ดตอกใหม่นะครับ ทีนี้ปกติโค้ดจะไม่มีนะครับที่เขาแต่งกันมีน้อยครับเขาจะเอาพระที่สวยๆมาแต่งนะส่วนมากพระที่ไม่สวยไม่ต่อโค้ดนะครับ ครับ ถือว่าไม่เป็นไรครับ โค้ดไม่จริงขอให้พระจริงนะครับเราแขวนเอาพุทธคุณคนที่ชอบทางนี้ฮะ คือเอาไปขายคงไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเซียนเขาจะเล่นตรงโค้ดเนี่ย นะครับถ้าโค้ดไม่จริงแล้วเขาก็คิดว่าไม่จริงอะพระนะฮะแต่ผมชอบสะสม นะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เช่านะฮะเอาของไปแลกมาครับ คือพระ อย่างนี้ ราคาค่อนข้างสูง การที่พระจะหลุดมาถึงเราได้นะครับ คิดว่า ถ้าไม่มีโค้ดนะ ถ้าโค้ดแท้หรือโค้ดที่ว่าไม่ตอกใหม่คงไม่ถึงหรอกครับคงไม่หลุดมาถึงเราแล้ว คงจะคนมีคนเช่าไปเก็บแล้วแหละครับผมอันนี้ฮะ อินโดจีนครับ วันนี้ นะครับหนีโควิดมานั่ง ดูเครื่องรางของขลังดูพระดูนาฬิกานะครับใครสนใจที่จะ ทำนะครับ ทำนาฬิกาใส่ข้อใส่พระแทนนาฬิกานะครับนาฬิกาที่ไม่ได้ใช้ มีบล็อกนาฬิกานะครับ สวยๆแล้วก็ มีพวกเครื่องรางของขลังมีพระอะไรก็แล้วแต่ ไปเลี่ยมนะครับงัดเอาเครื่องออกแล้วก็ใส่ได้ครับอันนี้ ใส่ติดตัวครับพกติดตัวครับ บางคนอยากพกติดตัวเอ็มไม่รู้จะทำยังไงครับเอาไปใส่นาฬิกานี่แหละครับ นะฮะทำไม่ยากครับเลี่ยมแล้วก็งัดเครื่องออก ฝาหลังก็ใส่เหมือนเดิมนะครับเราวัดเอาความหนาความกว้างของพระให้เข้ากับบล็อกนาฬิกานะครับแล้วก็ ไปเลี่ยมใส่ครับแต่งออกแต่งขอบแล้วใส่เข้าไปครับ ง่ายนิดเดียวครับ โอเคครับวันนี้ครับมาดูเครื่องรางของขลังนะนาฬิกาพระ เครื่องรางนะครับ สำหรับคนที่ชอบทางนี้นะครับสายนี้ครับ เดี๋ยวมีอะไรผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ